มาคุยเรื่องของก๊กอาน
ค่ะ
เรื่องของ คาสินขออภัยไปเรื่อยนะบอย <laughs> เรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์
กับสแกมเมอร์เนาะ
เอ อ ว่าตอนนี้ถึงไหนอย่างไร
พี่หวานเขาก็พูดชัดเจนนะวันออกมาแถลง
ว่า
เหมือนกับว่าแบบ มันมีความผิดชัดเจนยังไงเป็นเจ้าของตึกยังไงมันทำให้เราเห็นภาพนะว่า
ครับ ครับ เออ
มีความเชื่อมโยงยังไง
ครับ
วันนั้นเป็นไงบ้างคะพี่บอย
ก็บรรยากาศดีวันนั้นเชิญผมเชื่อนะว่าเป็นการเรียกศักยความเชื่อมั่นแล้วก็ศักยภาพให้เห็นว่าเชิญทหารเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องมาร่วมแถลงว่าเราจริงจังและจริงใจที่จะแก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตอนนี้ท่านจเรตำรวจแห่งชาติท่านธัชชัยมาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ พี่หวานเป็นไงยังมีข้อความส่งมาหาบอยอยู่เลยเนี่ย ขนาดออกหมายจับก๊กอานเจ้าของตึกไปแล้วนะ
<laughs>
หลายๆท่านบอกว่ายังมีเบอร์มิจฉาชีพโทรมาอยู่เลยค่ะ
อืม
มันดูจะยากนะพี่หวานนะนี่ขนาดออกหมายจับเจ้าของตึกที่เป็นที่ตั้งคอลเซ็นเตอร์ทำกันขนาดนี้แล้ว
อืม
เออ
ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจครับ
หนักใจไหมฮะตำรวจ อืม
ว่าเราออกมาตรการ กับทางฝั่งกัมพูชาค่อนข้างที่จะ
หนักหน่วง
หนักหน่วงแล้วเข้มงวด
อืม
แต่ก็ยังพบว่า ยังมีการหลอกลวงอยู่ซึ่งตัวเลขตรงนี้เนี่ยเราก็ให้ความสนใจครับ
อื
ว่าเพราะอะไร
ม ครับ
ตรงนี้เราถ้าผมดูเนี่ยเราก็ยังพบว่าเขาก็ยังใช้สัญญาณเน็ตซิมไทยอยู่
นั่นน่ะสิ
แต่ว่าในการตรวจสอบในแนวชายแดนเราก็ไม่พบสัญญาณที่ส่งข้ามไป อันนี้คงเป็นเรื่องหนึ่งที่เรากำลังดูอยู่ว่ามันมาจาก การใช้แอบลักลอบใช้สายไฟเบอร์ออปติกกันหรือไม่นะครับอันนี้เป็นประเด็นหนึ่ง
อ๋อ ครับ
ว่าทำไมเขาถึงยังสามารถใช้เครื่องมือสื่อสารกับของประเทศไทยได้อยู่
แสดงว่าตอนที่ชายแดนเรื่องของการส่งสัญญาณผ่านทางอากาศไปเนี่ยไม่มีแล้ว แต่ปรากฏข้อเท็จจริงว่ายังใช้ซิมไทยและเน็ตไทยได้แสดงว่าต้องลอดใต้ดิน
น่าจะเป็นอย่างนั้นครับอันนี้เป็นประเด็นที่เราต้องมาดูครับ
โอ
อ๋อ้แสดงว่าที่เคยตัดน้ำตัดไฟนี่คือตัดเน็ตก็คือไม่ได้ตัดทางสายเคเบิลลอดใต้ดินอย่างนั้นใช่ไหมคะ
นะฮะ
ส่วนใช่ครับสายเคเบิลส่วนหนึ่งก็ยังมีการใช้งานอยู่อีกส่วนหนึ่งก็คืออาจจะเป็น สายเคเบิลที่ผิดกฎหมายที่ลักลอบลากเข้าไปใต้ดิน
อืม ครับครับ
อืม
นี่มีคำถามจากคุณผู้ฟังมาทันทีแล้วก็เป็นคำถามเดียวกับที่ผมถาม พี่หวานวันแถลงข่าวว่าก๊กอานเป็นแค่ก๊กเดียวไหมครับที่เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลายๆตึกตรงที่ตรงข้ามกับไทยยังมีก๊กอื่นอีกไหมฮะ
มีครับมีก๊กอื่นนี่ฮะ
อ่
ยัง
ก๊กอื่น
า
มี
ก๊ก
อีกครับ
เออ
ผมเชื่อว่ายังมีอีกหลายก๊กครับ
โอ้โห
แล้วเป็น บุคคลสำคัญในทางประเทศเพื่อนบ้านด้วยไหมคะ
ถ้าในการสืบสวนเราเบื้องต้นเนี่ยน่าจะมี
อืมลักษณะเดียวกันแบบนี้เรื่องของความสัมพันธ์สายสัมพันธ์ถูกไหมฮะ
อืม
ครับ
กับผู้นำทางการพี่หวานมาโฟกัสเรื่องก๊กอานนิดนึงวันนั้นผมก็อยากถามพี่หวานนะแต่ว่าก็เห็นหลายท่านถามเยอะแล้วก็เกรงใจปกติเวลาเราออกหมายจับเนี่ยเวลาเรามีหมายจับแล้วเรามักจะเงียบๆรอให้ผู้ต้องหามาหรือปรากฏตัวเราก็รวบตัวแต่หมายจับก๊กอานรอบนี้อ่ะ เอาพูดตามตรงแอบคิดไม่ได้ว่าส่งซิกไปก่อนหรือเปล่าให้ไปซะแต่ว่าเราจะทำเหมือนกับแค่ยกระดับเนี้ยปกติเราก็รอให้เจอแล้วจับเลยทำไมไปมีหมายจับไปค้นวันที่เขาไม่อยู่อะไรเงี้ยพี่หวานอธิบายหน่อยสิ
ผม
แอบคิด
จริงๆเรื่องนี้ก่อนที่เราจะมีการเข้าตรวจค้นเรามีการตรวจสอบหมดแล้วครับ ว่าตอนนี้ตัวก๊กอานอยู่ที่ไหน
อืม ครับ
แล้วก็มีใครบ้างที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่ง จากการตรวจสอบเนี่ยก๊กอานเนี่ยไม่ได้เข้ามาในประเทศไทย แล้วก็ผมเชื่อว่าในช่วง ตั้งแต่ก่อนนั้นเนี่ยก๊กอานก็ไม่เข้ามาเพราะว่าเนื่องจาก
อ่า
ความขัดแย้งระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชา
ครับ
ด้วยส่วนหนึ่ง
อ่า
แล้วเราก็การที่ออกหมายประกาศออกหมายจับไปเนี่ย ก็ส่วนหนึ่งก็คือเราจะต้องดึงทาง หน่วยงานในต่างประเทศเข้ามาร่วมกับเรา
อ๋อ
ในการเข้าไปจับกุมนะครับ ซึ่งเมื่อเราส่งเรื่องไปที่ทางอินเตอร์โพลแล้วเนี่ยออกเป็น Red Notice เป็นออกหมายแดงแล้วเนี่ย จากนั้นไปเนี่ยก๊กอานจะเดินไปทางไปที่ไหนในโลกนะครับ196แห่งทั่วโลกเนี่ยเขาก็จะต้องถูกจับกุม
อืม
อืม
รวมทั้งการที่เราจะส่งเรื่องหมายจับได้ไปให้ทางกัมพูชาดำเนินการ ซึ่งทางการกัมพูชาก็ต้องปกติแล้วในประเทศสมาชิกด้วยกันก็จะต้องดำเนินการตามที่ทางร้องขอยกเว้นเขาหาบอกหาไม่เจอนะครับ
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือผมอยากจะเรียนว่าเดี๋ยวเราจะมีการยึดทรัพย์ก็คือการติดตามทรัพย์ทั้งหมด ไม่ว่าที่จะอยู่ในไทยหรือต่างประเทศ เบื้องต้นเนี่ยในไทยเราก็มีการตรวจสอบและยึดไว้แล้วประมาณ1,000 กว่าล้านอย่างที่เป็นข่าวนะครับ แต่ว่าในต่างประเทศต่างๆเนี่ยตอนนี้เราก็ได้มีการ ประสานงานไปกับประเทศที่เรา มีการทำงานร่วมกัน ก็กำลังดูอยู่ว่ามีทรัพย์อยู่ที่ไหนบ้างก็จะมีการตามยึดทรัพย์ทั้งหมดครับ
ในไทยนี่ถือว่ายึดไปหมดหรือยังฮะที่เราเปิดปฏิบัติการเมื่อวันก่อน
อันนั้นเบื้องต้นครับเดี๋ยวเราจะต้องมีการต้องให้ทางปปงมาช่วยในเรื่องการสืบสวนขยายผลอีกครับ
อ๋อเท่ากับว่ากรณีก๊กอานเนี่ยเขาไม่อยู่ไทยตั้งแต่ก่อนออกหมายจับและก็ไม่ได้กลับเข้ามา
ครับ
แต่การที่เราออกหมายจับและเป็นข่าวออกมาโดยไม่รอให้มาเพื่อจับเงียบๆเนี่ยเพราะว่าต้องการดึงให้นานาชาติเข้ามามีส่วนร่วมแล้วเราก็ส่งหมายแดงไปอ่ะส่งหมายจับไปเพื่อขอออก Red Notice ถูกไหมฮะ
ครับ ซึ่งจริงผมเชื่อว่าถึงแม้ว่าเราไม่ประกาศออกไปก๊กอานก็คงรู้อยู่ดีครับ
อืม
เรื่องออกหมายจับ
ก็คงไม่มาอยู่ดีถูกไหมครับ
ครับคงไม่มาอยู่ดี
เออ
เพราะจริงๆก็เป็นเป้าหมายของเรามานานแล้วเราก็มีการขยายผลมาตลอดนะครับ
อืมแสดงว่าเรารู้ตั้งแต่แรกๆแล้วว่าเจ้าของตึกคือใครตั้งแต่ยุคผบเก่าเลยผมเชื่อว่ามันไม่น่าจะพิสูจน์ยากหรอกว่าใครเป็นเจ้าของตึกถูกไหมฮะ เพียงแต่ว่ามันก็อาจจะรอเวลา
ใช่ครับ คือเรารู้ว่าเป็นใครยังไงแต่การที่เราจะขอศาลของทางไทยออกหมายจับได้เนี่ย เราต้องมีพยานหลักฐานที่ชัดเจน
อืม
ว่าคนนี้เกี่ยวข้อง อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งครับที่ ผมเรียนว่าเราก็มีการพยายามหลายครั้ง ครั้งล่าสุดเนี่ยจริงๆศาลท่านยังไม่ได้ให้นะครับ
ครับ
คือตอนแรกท่านไม่ได้ให้ท่านก็บอกว่าต้องมีพยานหลักฐานอื่นเพิ่มเติม เราก็ต้องไปรวบรวมพยานหลักฐานอื่นเพิ่มเติมซึ่งเราก็ผมเองก็ได้ นำพยานหลักฐานจากต่างประเทศมาเข้ามาอยู่ในสำนวนแล้วก็นำ เสนอศาลซึ่งศาลท่านดูพยานหลักฐานต่างๆแล้วก็เชื่อว่าในข้อการมีส่วนเกี่ยวข้องก็ออกหมายจับให้ครับ
อ๋อพอจะเปิดเผยแล้วเรานำเสนอขอออกหมายจับก๊กอานแต่แรกเลยกี่ครั้งครับที่โดนศาลท่านบอกว่ายังน่าจะไม่เพียงพอ
คือล่าสุดนี้คือครั้งเดียวครับแต่ก่อนหน้านั้นเราก็มีการประสานงานพูดคุย
อืม
เรื่องของการออกหมายจับเพราะว่าในแง่การเป็นเจ้าของอาคารเนี่ยการพิสูจน์ว่าเขาเป็นเจ้าของอาคารในทางกฎหมายเนี่ยไม่ได้ง่ายนะครับว่าเขาเป็นเจ้าของอาคารจริงเพราะว่าพยานหลักฐานต่างๆอยู่ที่ประเทศกัมพูชา
ครับ
เราต้องใช้พยานหลักฐานอื่นประกอบเยอะครับ
อืม แล้วหลักฐานที่ท่านบอกว่าได้มาจากต่างประเทศแล้วก็นำเข้า เป็นหลักฐานหนึ่งเสนอต่อศาลท่านจนท่านเห็นว่าออกหมายจับมาให้เนี่ยพอจะเปิดเผยได้ไหมฮะ
ก็คือความเกี่ยวพันกันกับเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ
อ๋อความเกี่ยวพันกับเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์แสดงว่ามากกว่าการที่เป็นเจ้าของอาคารและให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ตั้งอยู่ถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
โอ้อันนี้พอจะแพรมๆให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
<laughs>
<laughs> พี่หวานหัวเราะ หัวเราะเย็นทุกทีเลย
คือเรียนนี้ครับเราใช้
<laughs> ผมก็เย็นไปด้วย
คือเรื่องการทำดีคอลเซ็นเตอร์เนี่ยผมมองว่า เราต้องดึงประชาคมโลกเข้ามาช่วย เพราะว่าท้ายที่สุดอ่ะทุกประเทศเนี่ยมีโจทย์เดียวกันครับก็คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่ในกัมพูชา
อืม ครับ
ที่ตั้งก็อันเดียวกัน เราแชร์ข้อมูลแล้วก็พบว่ามันก็มาจากที่เดียวกัน คือเรามามีโจทย์ร่วมกันครับ
อืม อ่า
แล้วหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะต้องดึงประชาคมโลกเข้ามา เพื่อที่จะมาดำเนินการนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะออกหมายจับก๊กอัน แล้วแต่ทางประเทศอื่นก็อาจจะออกหมายจับด้วย
ครับ
ก๊กอันด้วยเหมือนกันเพราะว่าเขาไปทำความผิดของประเทศเขาเหมือนกัน
อ่า
อืม
อย่างเงี้ยเป็นต้นครับซึ่งประเทศไทยเนี่ยเราจะเป็นทำหน้าที่เป็นหัวเรือให้
ครับ
ในการขับเคลื่อนในครั้งนี้ครับรวมทั้ง
อืม
อืม
การดึงผู้เชี่ยวชาญหรือหน่วยงานองค์กรระหว่างประเทศซึ่งมีเครื่องมือ และผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆมาช่วยในการทำงานของเราครับ
อ
อืม
ื
อย่างนั้นแสดงว่าประเทศอื่นก็ยังไม่ได้ออกหมายแดงเลยใช่ไหมคะ
ม
ยังเลยครับอย่างของเรานี่เป็นประเทศแรกครับ
อืม
อืม
เราได้ส่ง
ซึ่งตอนนี้ประเทศต่างๆก็เริ่มมอง ก็มีการพูดคุยกันครับว่าคงจะ มาดูว่าวิธีการของเราทำยังไง
อืม ได้ส่ง หมายจับของเราไปให้อินเตอร์โพลเพื่อออก Red Notice ยังครับท่านณวันนี้
ตอนนี้อยู่ในกระบวนการแล้วครับ
อ่
ก็เดี๋ยวรอให้ทางอินเตอร์โพลออกมาเป็นทางการอีกทีหนึ่ง
จะช้าจะเร็วไม่รู้นะพี่หวานนะเรื่องของการออกหมายแดงนะฮะ
ไม่นานครับไม่นาน
อืมเพราะหมายแดงเป็นหมายที่บ่งบอกเรื่องของจุดที่อยู่ถูกไหมฮะไม่ใช่เป็นหมายที่เอาเข้าไปควบคุมตัวถูกไหมครับ
อืม
ใช่ครับหมายแดงเป็นหมายที่แจ้งให้สมาชิกทั่วโลกทราบว่าบุคคลนี้เนี่ยมีหมายจับของประเทศไทยถ้าพบ ก็ ช่วยเหลือในการควบคุมตัวและนำส่งกลับประเทศไทยครับ
อ๋อควบคุมตัวได้ด้วยถูกไหมครับ
ครับ
อ๋อไม่ต้องรอหมายน้ำเงินไม่ต้องรออะไรแบบนั้นถูกไหมฮะ
ครับใช่ครับ
อ๋อแสดงว่าควบคุมตัวได้เลยมีหมายแดงปุ๊บประเทศไหนเจอที่เป็นสมาชิกควบคุมตัวส่งมาให้ไทยต้นทางดำเนินคดีได้เลย
อืม
ครับใช่ครับ
โอ้โอ้แต่ดูมัน ผมว่าเขาก็คงอยู่ไม่ไกลจากเราเนี่ยนะพี่หวานเนาะ
<laughs> ครับ
แล้วปกติกับประเทศกัมพูชาเนี่ยค่ะเรามี สนธิสัญญาที่จะส่งผู้ร้ายข้ามแดนกันไหมคะ
มีครับมีครับสัญญาส่งไร้ข้ามแดนเรามี
อืม
แสดงว่านอกจากใช้ความร่วมมือหรือว่าการพึ่งพาอาศัยกันในเชิงมิติของชายแดนแล้วก็นอกจากยังมีเรื่องของสนธิสัญญาด้วยที่เป็น กรอบใหญ่ๆเลยถูกไหมฮะที่ดำเนินการได้
ใช่ครับ
อืมอืมอืม
อืม
พี่หวานแล้วเมื่อวันพฤหัสที่แถลงเนี่ยบอกว่าจะขยายผล แล้วมันยังมีเป้าหมาย อีกถูกไหมฮะพี่ที่เราต้องขยายไป
มีครับมีเดี๋ยวอาทิตย์นี้เราคงมีการขยายผล ขอออกหมายจับเพิ่มเติมนะครับอันนี้เดี๋ยวเรากำลังทำทางหน่วยกำลังทำเรื่องของรวบรวมพยานหลักฐานให้ชัดเจนแล้วก็น่าจะเสนอขอศาลนะครับ
อืม
อันนี้เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีถึงว่าศาลท่านจะ เห็นชอบด้วยหรือไม่นะครับ
ครับคนที่เราจะเสนอต่อศาลเพื่อออกหมายจับเนี่ยเกี่ยวข้องกับก๊กอาน ไหมหรือว่าเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ปฏิบัติการคล้ายๆกับก๊กอานนะฮะ
แล้วก็เป็นเกี่ยวข้องกับก๊กอานครับ
อ๋อแต่ว่าไม่ใช่ระดับเดียวกับตัวก๊กอานว่าแต่อาจจะเป็นลูกน้องเป็น
อืม
ฝ่ายอื่นถูกไหมครับ
ครับครับ
ค่ะ
อ๋อหลายคนไหมพี่หวานฮะ
ก็ เดี๋ยวดู ว่าศาลจะว่ายังไงครับเดี๋ยวดู
อืม แล้วกลุ่มนี้นี่อยู่ในไทยไหมพี่ <laughs> กูออกหมายจับแล้วยังต้องไปขอเรื่องโนติสอีก
ไม่มีครับตอนนี้เราที่คนที่เป็นตัวการสำคัญของเขาเนี่ย
อ๋อ
ในประเทศไทยเรายังไม่เห็นนะครับ
โอ้ ก็เป็นไปได้ว่าผู้ที่ออกหมายจับเนี่ยอาจจะอยู่ที่นอกเหนือคือไม่อยู่ในอาณาเขตประเทศไทยแล้วแหละเพียงแต่ว่าก็ต้องทำต้องออกหมายถูกไหมครับเพื่อบล็อกคนเหล่านี้
ใช่ฮะ
เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องไปขั้นตอนเดียวกับก๊กอานคือขอหมายแดงเหมือนกันถูกไหมครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ให้เขาขยับเขยื้อนไม่ได้
ครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะพี่หวานคะสงสัยนิดนึงอะค่ะว่าก๊กอานนี่เขาเข้ามาทำอะไรในไทยคะถึงมีทั้งที่พักบ้านพักหลายหลังมากเลยอะค่ะ
อืม
แล้วที่เราดูคือเหมือนเขาเป็นธุรกิจเกี่ยวเนื่องกับธุรกิจ call center ก็คือมาซื้อบ้านหลายๆหลัง หลังใหญ่ๆแล้วก็ให้พวกจีนเทาเข้ามาพักเวลามาพักผ่อนซึ่งมาเมืองไทยเงี้ยก็มาพัก
อืมเหมือน
ผ่อนมาอยู่ที่บ้านหลังนี้นะครับ
ค่ะ อ๋อที่บอกว่าเหมือนเป็นแบบบ้านพักแขก VIP อะไรอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับแต่เสียค่าเช่านะครับมาก็เสียค่าเช่าค่าจ้างต่างๆ
อ๋อ
อ๋อ
คือก๊กอานอาศัยความที่ตัวเอง ไม่ได้มีหมายจับณตอนนั้นไม่ได้อาจจะชะล่าใจก็เลยมา เหมือนกับมาเปิดเพื่อให้ลูกน้องตัวเองถูกไหมฮะ
ก็ให้พวกจีนเทาครับพวกที่ทำธุรกิจ call center จะมา
ก็คือเป็นแหล่งนายทุนอย่างนี้เหรอคะ
อืม
กัน
อ่าก็คือมาพักอะไรอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
แล้วอย่างนี้เขาสามารถซื้อบ้านในไทยได้ยังไงอะคะ
เขาซื้อบ้านโดยใช้ชื่อคนไทยครับ
อืม ที
ตรงนี้เราก็อยู่ระหว่างตรวจสอบอยู่ใช่ครับไม่ใช่แปลว่าเป็นลูกสาวตอนนี้เราก็ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบครับ
่ ค่ะ
ว่ามีการสวมบัตรประชาชนคนไทยหรือไม่
อื
อืม
ม
แต่ว่าเบื้องต้นตัวลูกสาวเนี่ยมีบัตรคนไทยบัตรประชาชนไทยถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
เออ
เห็นบอกว่าข้อมูลไม่ตรงกับทะเบียนราษฎร์เหรอคะ
อันนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบครับตอนนี้เราต้องตรวจสอบให้ชัดเจนว่าตกลง
อืม
บุคคลนี้เป็นคนไทยจริงหรือไม่นะครับ
อืมก๊กอานมีภรรยาไทยไหมฮะ
เท่าที่เราทราบยังไม่เห็นนะครับ
อืม
อืม
ซึ่งก็น่าจะเป็น กัมพูชาทั้งพ่อทั้งลูกถูกไหมพี่ถ้าจะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
เออแล้วตัวก๊กอานมีบัตรประชาชนไทยไหมพี่
อืม
ไม่เห็นครับ
อ่าแต่
ยัง
อืม
ว่าตัว
ไม่เห็นนะครับ
ตัวลูกสาวมีถูกไหมฮะ
ลูกสาวมี
แล้วในฐานข้อมูลเนี่ยเขาใช้ชื่อ แล้วเราตรวจไปเราไม่รู้หรือว่าคนคนนั้นอยู่ที่ไหนอย่างไรอะพี่หวานชื่อที่เขาสมมติถ้าเขาสวมอะ
อันนี้ ใช่ต้องตรวจสอบครับอันในแง่ของการสืบสวนก็อีกส่วนหนึ่งนะครับแต่ในแง่ของการทำคดีเนี่ย
อืม
ต้องมีความชัดเจนครับ
อืมแล้วลูกสาวเขาเข้ามาอยู่ในไทยเพื่ออะไรคะวัตถุประสงค์
อืม
ก็น่าจะมาเรื่องของการ ซื้อทรัพย์สินเรื่องการฟอกเงิน
อ๋อ เงินนี่เวลามันไหลเข้ามาไหลเข้ามาเป็นบัญชีในไทยหรือเปล่าคะ ถึงเอามาฟอกเงินมาซื้อทรัพย์สินได้อย่างเงี้ยค่ะ
โดยวิธีการฟอกเนี่ยก็เขาสามารถทำได้หลายรูปแบบครับ เพราะว่าการซื้อบ้านโดยในนามคนไทยเนี่ยมันซื้อได้ปกติอยู่แล้ว ก็การตรวจสอบอะไรต่างๆก็คงไม่ได้มีอย่างเช่นเป็นคนต่างชาติเข้ามาซื้ออย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืม
ถ้านั้นนอกจากตัวก๊กอานเนี่ยเขาจะฟอกเงินให้กับพวก call center ที่อาศัยในตึกของเขาแล้วเนี่ย เขาเงินที่ฟอกเนี่ยมันมีเส้นทางไปทางไหนต่ออะฮะ
มีไปต่างประเทศครับเขาเอาเงินไปก็เหมือนกันไปประเทศต่างๆเอาเป็นเงินไปซื้อทรัพย์สินในประเทศต่างๆพวกอสังหาริมทรัพย์
อืมก็แสดงว่าไปซื้อพวกอสังหาในแต่ละประเทศ
ใช่ครับใช่ที่เราเห็นตอนนี้นะครับ
อืม
แต่ผมถามนิดนึงพี่หวานคือกำลังจะคือเห็นแล้วแหละว่าก๊กอานเป็นเจ้าของตึกให้ call center อยู่ แล้วมันมีเงินจากคนไทยที่ถูกหลอกไปอ่ะไปเข้าก๊กอานยังไงอะฮะเอาเข้าเป็นค่าเช่าตึกหรือว่าเข้าก๊กอานในฐานะที่เป็นนายทุน
อืม อ่า <laughs> ก็มีวิธีการหลายรูปแบบครับ
อืม
หลายรูปแบบ
อืม
แต่ก๊กอานเนี่ยไม่ได้เป็นแค่เจ้าของตึกแล้วก็ให้เขาเช่าเพื่อทำ
อ่า
call center อย่างเดียวเพียวๆไหมพี่หรือว่ามีส่วนหุ้นเป็นนายทุนใน call center ด้วยอ่ะพี่
อืม คือผมพูดในภาพรวมอย่างนี้ว่า อย่างแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกคนไทยหรือหลอกคนชาติอื่นๆเนี่ย ก็จะมีคนไทยเนี่ยทำหน้าที่ในการหลอก เราก็ได้เปอร์เซ็นต์
อ่า
5% 7%หรือ10กว่าเปอร์เซ็นต์อันนี้แล้วแต่ฝีมือของแต่ละคน
ครับ
โดยที่ว่ามีกลุ่มจีนคนจีนที่เราพูดถึงกันนะฮะ
อ่าจีนเทา
ก็จะเป็นเหมือนกับ manager
ครับ
ก็คือเป็นพวกที่รู้เรื่องของวิธีการ ในการหลอกสคริปต์การใช้เทคโนโลยีต่างๆมาใช้ในการหลอก
อืม
อันนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นผู้บริหาร
ครับ
ส่วนคนที่เป็นเจ้าของเนี่ยคือคนตรงเนี้ยก็คือคนในพื้นที่ เป็นเจ้าของไม่ว่าจะเป็นเจ้าของตึกด้วยไม่ว่าจะเป็น คนที่เข้ามามีส่วนร่วมด้วยแต่ไม่เคยเข้ามาบริหาร เพราะว่าการบริหารจะอยู่ที่กลุ่มจีน
ครับ
แต่ลักษณะจะเป็นลักษณะนี้ครับในโครงสร้างของแก๊งคอลเซ็นเตอร์
อ่าได้เป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกันถูกไหมฮะ
ก็ ทางผมเชื่อว่าทางจีนได้เป็นเปอร์เซ็นต์
ได้จ่ายให้เป็นเปอร์เซ็นต์ถูกไหมฮะ
ใช่
อ่าผมเหมือนกับคน
แต่ตรงนี้เรายังไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับ
อ่า
เพราะว่านี้มันอยู่ในรูปสำนวน
อ๋ออ๋อได้ฮะเดี๋ยวจะลึกไปแต่ว่าถ้าฟังอาจจะอธิบายก็คือคนอื่นเขาได้เป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะสมมติคนไทยที่ไปเป็นลูกมือลูกไม้เวลาหลอกก็ได้เป็น
ครับ
บัญชีม้าอะไรอย่างเงี้ย
เปอร์เซ็นต์ มันก็เทียบกำลังเทียบเคียงให้เห็นว่าคนอื่นที่ไม่ใช่กลุ่มจีนเทาที่บริหารเนี่ยก็อาจจะได้เป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยเหมือนกันได้ไหม
ครับ ก็คือพวก
อืม
owner เนี่ยจีนเทา owner นี่ไม่เหมือนกันจีนเทาคือผู้บริหาร คือเป็นผู้บริหาร พวกนี้ก็อาจจะได้เป็นเงินเดือนหรือเปอร์เซ็นต์
อ่า
แบ่งจากการหลอกจาก owner อีกทีหนึ่ง owner ก็ต้องเป็นคนของชาตินั้นๆครับคือการเป็น owner
อ่า
อื
อ่าอ่ะคุณผู้ฟังลองนึกภาพตามนะก็ประมาณนี้นะที่ท่านพอจะอธิบายให้เห็นภาพและเข้าใจได้แต่ใดๆคือทางกฎหมายคือถือว่าเป็นตัวการร่วมสนับสนุนถูกไหมฮะ
ม
ถูกต้องครับ
อ่า ถือว่าก๊กอานหรือใครก็ตามแม้กระทั่งคนไทยเทาที่ไปเป็นลูกมือลูกไม้เขาเนี่ยก็คือที่มีคนที่มีเป็นตัวการร่วมสนับสนุนทั้งสิ้น
ใช่ครับใช่
คือข้อหาเดียวกันเลย ถือว่าอยู่กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์แม้จะไม่ใช่เจ้าของโปรแกรมแม้จะไม่ใช่คนบริหารเป็นบอสหรือขับเคลื่อนคอลเซ็นเตอร์หรือว่าตั้งเป้าให้รายได้หลอกได้เท่าไหร่แต่ว่าคุณได้ผลตอบแทนไง
ครับ อืมใช่ครับใช่
อ่า ง่ายๆคือกำลังเห็นคิดภาพตามง่ายๆนะท่านฮะเดี๋ยวยังไงเบื้องต้นต้องรอเนาะพี่เนาะว่าทางอินเตอร์โพลจะออก
อ่า
Red Notice ได้เมื่อไหร่
ครับ
แล้วทางกัมพูชานี่เราส่งหมายในส่วนของเราไปหรือยังฮะ
เดี๋ยวพอ Red Notice เราก็ต้องส่งไป
อ๋อ
ให้ทราบ
อืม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 ได้พี่หวานครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ได้วันนี้ขอบพระคุณนะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่
ครับ ครับ
สวัสดี
ะ
สวัสดีครับ
ครับ